สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ เรื่องเล่าคนชาวสวน เดี๋ยวนี้ผมจะนำเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับผมและเพื่อนพรานในอดีตครับ การล่าสัตว์มิใช่ว่าจะต้องใช้แต่ความแม่นยำของการยิงปืนเท่านั้นครับ ตามความเชื่อในคนยุคนั้นก็ต้องอาศัยโชคด้วยครับ โชคไม่ดีมิเพียงไม่ได้สัตว์อาจบาดเจ็บกลับมาด้วย วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงการเข้าไปล่าสัตว์วันดับคืนอับโชค วันดับเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่น้องฟังในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ 30 ปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าป่ายังคงมีอยู่ประมาณหนึ่ง อย่างน้อยก็มากกว่าตอนนี้สักประมาณ 4-5 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นครับวิถีดั้งเดิมที่ถูกถ่ายทอดในระบบของพราน ก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่ในกลุ่มของวัยรุ่นบ้านป่าอย่างพวกผมครับ อาจจะเรียกว่าพรานก็ไม่เชิงครับ แต่เนื่องจากเราก็อยากให้การเล่าเรื่องนะมันลื่นไหล ก็เลยต้องใช้คำนำหน้าว่าพราน พรานน้อยเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของผมที่อยู่ต่างหมู่บ้านกันออกไป ก็ได้มาชวนพวกผมเนี่ยเข้าป่าเพื่อที่จะไปล่าสัตว์ ซึ่งในตอนนั้นน่ะตามที่พรานน้อยบอกนะครับ บอกว่าป่าแถบบ้านของเขาต้นไทรซึ่งเป็นไทรเม็ดใหญ่กำลังสุกงอมเลย ซึ่งแน่นอนครับ สิ่งที่พรานน้อยอยากจะได้ก็คือหมีขอ หรือชะมดนั่นแหละครับนะ ผมก็ได้ไปชวนพรานหมี ซึ่งเป็นพรานรุ่นเดียวกันกับผม แล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านเดียวกัน เราก็ได้ออกเดินทางกันไปนะครับ เพื่อไปสแตนบายที่บ้านพรานน้อย ก่อนที่จะเตรียมสัมภาระ แล้วก็เดินทางเข้าป่ากันไป คือหมุดหมายแรกของเรานะครับ ต้องเดินทางให้ถึงกระหน่ำของพรานน้อย ที่ปลูกเอาไว้ริมป่า ระหว่างป่ารอบนอกกับป่ารอบในนะครับ ซึ่งกระหน่ำของพรานน้อยเนี่ยเป็นกระหน่ำที่ยกสูงนะครับ สูงประมาณ 3 เมตรกว่าจากพื้นดินครับ แล้วก็ใช้บันไดลิงเพื่อเดินขึ้นไปบนกระหน่ำผมก็ถามพรานน้อยว่าทำไมต้องยกกระหน่ำสูงขนาดนี้ พรานน้อยบอกกลัวหมี เพราะว่าหมีนะหมีควายหรือว่าหมีคนนะครับ ตัวโตๆนะเวลาเขายืนขึ้นเนี่ยเขาจะสูงได้เป็น 2 เมตรนะซึ่งหมีเนี่ยมันจะมีพละกำลังในการจีก แล้วก็ฝากระหน่ำของพรานน้อยเนี่ยก็เป็นฝาที่คั่นด้วยเปลือกไม้นะครับ คือถ้าคนเราเนี่ยไปจีกเนี่ยจีกไม่ออกนะ เพราะเปลือกไม้บางชนิดเนี่ยมันก็แข็งนะครับ แต่ถ้าพละกำลังหมีนะจีกออกสบายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพรานน้อยจึงยกกระหน่ำสูง เราก็ได้สแตนบายอยู่ที่บริเวณขนำนั่น จนกระทั่งพลบค่ำครับ จึงได้เดินทางเข้าสู่ป่าชั้นใน อุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องสว่างในยุคนั้น ก็คือเป็นยุคที่มีตะเกียงสปอตไลท์นะครับ เข้ามาแล้ว เป็นสปอตไลท์รุ่นแรกนะ ที่มีแบตเตอรี่ลูกโตๆครับ แล้วอาวุธ แน่นอนครับปลานปืนแก๊ป สัตว์ที่สามารถยิงได้นะก็คือมุดสังและใหญ่สุดก็หมีขอแล้วครับนะ นอกจากนั้น ถ้าหลบได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ เราจะไม่ปะทะกับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เราก็ได้เดินกันเข้าไปนะครับ ซึ่งหมุดหมายต้นไทร ที่เราจะไปยิง ชะมดนั่นนะ ก็ลึกเข้าไปในป่ารอบใน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก่อนที่จะถึงหมุดหมายไม่ไกลตามที่พรานน้อยบอกยังไม่ไกลแล้ว สิ่งหนึ่งครับ ที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับย้ำเตือนอะไรบางอย่างหรือเปล่า จู่ๆมันเหมือนกับมีหมอก ตอนที่เราเดินมาเนี่ย มันก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีอะไร แต่พอเราใกล้จะถึงต้นไทร มันก็มีหมอก เหมือนกับบรรยากาศอะไรเป็นความชื้นอะไรสักอย่างเนี่ยมันขึ้น เห็นดูท้องฟ้านะ ลอดสุมตุมพุ่มไม้ขึ้นไป ดวงดาวก็มีนะตามปกติ แต่หมอกมันมาจากไหนอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับในตอนนั้นเพราะว่าเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ ก็เดินเข้าไปครับ จนกระทั่ง ไปถึงต้นไทรครับ ก็ หาตำแหน่งนะที่ยืนกัน ผมกับพรานหมี เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นนะ ป่าแถบนั้นเราก็ไม่ค่อยได้เดิน ก็ยืนอยู่ใกล้กันหาตำแหน่งใกล้ๆกันนะครับ หาตำเลเพื่อส่องขึ้นไปบนต้นไทร แต่ปลาน้อยเนื่องจากเขาเป็น พรานในพื้นที่นะครับนะ เขาก็เดินขยับออกไปสักประมาณเกือบ10 เมตรจากที่เราอยู่นะครับ ทีนี้ เราก็พยายามสาดแสงเกียงขึ้นไปนะครับ แต่ต้องรีนะครับต้องรีแสงเกียงให้มันแสงมัน ไม่สว่างเกินไปนะครับ ส่องขึ้นไป เพื่อที่จะให้แสงเกียงเนี่ยไปกระทบกับสายตาของสัตว์จู่ๆนะ ปลาน้อย ก็ได้ส่งสัญญาณไฟมาที่พวกผม ให้รู้ว่านั่นแหละ เขากำลังเจออะไรบางอย่างที่อยู่บนต้นไทรแล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเขาจะยิงละ เมื่อปลาน้อยให้สัญญาณไฟมา เราก็ตอบกลับว่ารับรู้แล้ว ก็โดยการแลบแสงไฟกลับนะครับ จากนั้นไม่นาน เสียงปืน ของปลาน้อยก็ดังกึกก้องขึ้น สิ้นเสียงปืนก็ได้ยินเสียงบางอย่าง อื้ออึง ผมกับพรานหมีนี่ยืนตกใจ ผมเสียงอะไร เสียงที่ดังนะก็คือเสียงของเหมือนกับกลุ่มผึ้ง ขนาดใหญ่นะครับ เหมือนกับว่าพรานน้อยอ่ะตอนนั้นมันคิดได้อย่างเดียวว่า พรานน้อยคงจะยิงไปโดนรังผึ้ง แล้วผึ้งเกิดแตกรังขึ้นหรือเปล่า เราก็พยายามนะส่องตะเกียง เพื่อที่จะให้พรานน้อยเนี่ยส่งสัญญาณกลับมา พรานน้อยเองก็งงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น พรานน้อยก็วิ่งมาที่พวกเราที่ยืนอยู่ พรานน้อยบอกเฮ้ย ก็ตอนที่กูมาอยู่กู มามองอยู่กูไม่เคยเห็นรังผึ้งจะอยู่เลย ผมก็บอกพรานน้อยว่า อาจจะเป็นผึ้งที่มาพักหรือเปล่า คือลักษณะของผึ้งครับพี่น้อง บางทีผึ้งอ่ะเขาก็ไม่ได้มาอยู่สักทีเดียวหรอก เขาแค่มาพัก นึกออกไหมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่พรานน้อยไม่เห็นว่ามีรังผึ้งอยู่ในบริเวณนั้น ก็อาจจะ ก็เพราะว่าเป็นผึ้งจรผึ้งพัก ครับ ซึ่งบังเอิญว่าเราเนี่ย ดันไปยิงเอาตอนที่เขามาพักอยู่พอดี ก็อาจจะทำให้ผึ้งแตกรัง พูดไม่ทันขาดคำครับ ตัวผึ้ง พุ่งมาหาพวกผมนะคือผึ้งอ่ะเขาก็จะมาแสงไฟนะครับ ผมก็ตะโกนให้ทุกคนอ่ะปิดไฟ ปิดไฟแล้วค่อยๆเดินออกจากจุดตรงนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าอย่าไปปัดอย่าไปตีนะครับ เพราะว่าผึ้งอะครับถ้าหากว่า เราไปปัดโดนเขาไปตีโดนเขานะครับ พอตายก็แตก เขาจะมีสารบางอย่างอะไรสักอย่างเนี่ยครับนะ เพื่อที่จะเรียกพรรคพวกของเขาเนี่ยนะตามกลิ่นนั้นมา ทีนี้เขาจะดุร้ายขึ้นกว่าเดิมมากหลายเท่านะเรียบร้อยแล้วครับถ้าเป็นอย่างนั้นในตอนนั้นครับ มันก็เกิดความโกลาหลกันเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าพอดับไฟลงแล้วทีนี้เราก็ต่างคนต่างวิ่งโอ้กลัวครับนะ กลัวว่าผึ้งจะต่อยเอา ก็วิ่งกันนะแต่ผมกับพรานหมีอ่ะ วิ่งกันมาทางเดียวกันนะครับแต่พรานน้อยอ่ะ เตลิดออกไปอีกฝั่งหนึ่งหลังจากที่เราไปนั่งซุ่มอยู่ เพราะว่าดับไฟแล้วผึ้งมันก็ไม่ตาม ทีนี้ก็เห็นสถานการณ์มันเริ่มที่จะ มันจะเงียบนะเสียงผึ้งอื้ออึงมันเริ่มเบาลงซาลงนะครับ ก็ผ่านไปสักประมาณเป็น10 นาทีนะ ผมก็เริ่มฉายไฟขึ้นนะครับ แล้วก็มองหาพรานน้อยนะเพราะว่าผมกับพรานหมีเนี่ยอยู่ด้วยกันแต่พรานน้อยเนี่ยไม่รู้ไปทางไหนแล้ว ก็พยายามมอง เดินมองไป หาเท่าไหร่นะ ในบริเวณละแวกนั้นนะก็หาไม่เจอครับแล้วก็ทีนี้ก็ต้องนะธรรมดานะจริงๆพรานเวลาเราไปเที่ยวป่าเนี่ยก็จะมีกฎข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งนะ ก็คือห้ามเรียกชื่อ ให้ใช้การปิ๋ว เพื่อตอบโต้ในโค้ดกันต่างๆนะครับ แต่ยกเว้นในกรณีฉุกเฉินแบบนี้ครับ ทีนี้ ผมก็ ส่งเสียงขึ้น ผมก็เรียกสั้นๆนะก็เรียกสั้นๆพราน อยู่ไหนอยู่ไหน คือจะพยายามไม่เอ่ยชื่อนะครับนะแต่พยายามส่งเสียงเพื่อให้พรานน้อยเนี่ยตอบกลับมานะครับ แต่ก็ไม่ได้ยินนะ ผมก็พรานหมีก็พยายามหาส่องดูนะครับ ไอ้ฝั่งหนึ่งก็ยังระแวงตัวผึ้งนะกลัวว่ามันจะกลับมาที่แสงไฟ หาไปหาไปนะ ผมก็ไปเจอแบตเตอรี่ ที่มันเป็นก้อนโตๆนะเมื่อก่อนที่เหน็บ ข้างเอวนะครับ หล่นอยู่ แต่ ส่วนหน้าปัดนะไม่เห็นนะแต่เห็นแต่แบตเตอรี่หล่นตกอยู่ ผมก็เรียกพรานหมีมาดู พรานหมีเฮ้ย แล้วพรานน้อยไปทางไหนเนี่ย เราก็พยายามหาดูนะส่งเสียง จู่ๆก็มีเสียงตอบกลับมาครับ ตอบกลับมาแบบคนแบบจุกๆอ่ะ <laughs> แต่เป็นภาษาใต้แกน อยู่นี่ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยกูด้วยช่วยกูหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับนะแบบคนจุกๆอ่ะพูด ผมว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน บอกว่าพรานหมีเนี่ยเที่ยวหาดู ผมก็บอกว่า ไอ้ส่งเสียงไว้นะไอ้ส่งเสียงคือให้เราได้รู้ตำแหน่งนะครับว่าอยู่บริเวณไหน ก็พยายามบอกพรานน้อยว่าให้ส่งเสียงอยู่ เดี๋ยวเราก็จะหาต้นเสียงแล้วเดินไป สักแป๊บ พรานหมี ตกกระใจ ดังขึ้นผมบอกว่าเฮ้ย พรานหมีตกใจครับ ผมเนี่ยก็วิ่งไปที่พรานหมี ปรากฏว่า พรานน้อยครับ โผล่อยู่แต่หัวคือพรานน้อยตกลงไปในหลุมครับ ซึ่งหลุมนั้น มันก็ประมาณสัก เกือบจะพอดีตัวนะ หลุมเกือบจะพอดีตัวนะมันโตกว่าตัวสักนิดหนึ่ง แต่ที่พรานน้อย ขึ้นมาเองไม่ได้เนื่องจากว่าขาข้างหนึ่ง ของพรานน้อยเนี่ย พับอยู่ นึกออกไหมครับคือลักษณะเหมือนกับว่าพรานน้อย เข้าขา แล้วก็ตกหลุมไปเลย แล้วขาอีกข้างหนึ่งก็พับอยู่ เราก็พยายามนะช่วยพยุงพรานน้อยขึ้นมา เพื่อที่จะดึงตัวเนี่ยมันดึงยากนะเนื่องจากติดขา เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็ต้องใช้มือ กุมขาของพรานน้อยแล้วก็ให้พรานหมีเนี่ยช่วยประคองขึ้นมาซึ่งหลุมนั้นน่ะคงจะเป็นหลุมแบบ ไม้ผุนึกออกไหมครับ เมื่อก่อนไม้เวลา เขาหักเขาผุ เขาก็อาจจะ กลวงนะตรงนั้นมันก็เลยเป็นหลุมลงไปนะ บางหลุมมันก็ตื้นขึ้นบางหลุมก็ลึกลงหลังจากที่ ปาพรานน้อยขึ้นจากหลุมได้แล้ว ผมก็บอก เรากลับกันไปที่กระหน่ำดีกว่า เพราะตอนนั้นนะผมเนี่ยรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจแล้วนะรู้สึกแล้ว พรานหมีก็บอกกลับก่อนดีกว่าเพราะเนื่องจากพรานน้อยก็อาจจะบาดเจ็บอยู่นะ ก็ประคองพรานน้อยกลับมา ทีนี้ก็ ขึ้นไปบนกระหน่ำ พอขึ้นไปบนกระหน่ำได้แล้วนะผมก็ใช้ให้พรานหมี สาวบันไดขึ้นนะครับ เพื่อให้บันไดเนี่ยคือมันเป็นบันไดลิงนะครับบันไดที่ทำกับไม้ไผ่ ผมก็บอกให้พรานหมีดึงขึ้นมาแล้วก็ปามาผูกเอาไว้ นะบนกระหน่ำ ก็นั่งพูดคุยกัน ก็ถามพรานน้อยว่า ไอตอนที่ยิงยิงอะไร พรานน้อยบอกว่า ก็น่าจะเป็นชะมด เพราะว่า เห็นว่าอยู่ จังหวะมันได้พอดี ก็เลยส่งสัญญาณมาที่ผมเพื่อให้รู้ว่า เดี๋ยวพรานน้อยจะยิง แต่ไม่คิดว่าผึ้งมันจะอยู่นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็น นะก็คงจะเป็นลักษณะของผึ้งจรนะครับ ก็ยิงไปนะ ยิงก็นั่นแหละครับก็เกิดเรื่องเลย ทีนี้ เราก็บอกว่าค่ำคืนนี้ก็คงจะ หยุดการ ไปหาสัตว์แล้วล่ะตอนนั้นก็คงจะประมาณ5 ทุ่ม หรือจะเที่ยงคืนแล้วล่ะผมคิดว่าก็จัดแจง พื้นที่เพื่อที่จะนอนกันนะครับ ซึ่งกระหน่ำของพรานน้อยเนี่ย ก็จะปูด้วยฟากไม้ไผ่ นึกออกไหมครับ คือจะมีไม้ไผ่กลม แล้วจึงค่อยใช้ ไม้ไผ่ป่าซีกแล้วตีให้พอแตก เป็นตัวเรียบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นอนสบายครับ เราก็ ต่างคนก็ต้องหามุมนะหามุมที่จะเอนหลังกัน ไม่ทันได้เอนหลัง เหมือนกับมีเสียงบางอย่าง ดังปึ้ง ไม่รู้มันดังส่วนไหนของกระหน่ำ ทุกคนได้ยินหมดครับ ทั้ง3คนได้ยินหมดก็หันมองหน้ากันเฮ้ย คือสงสัยว่ามันดังมาจากตรงไหน มันดังข้างฝาหรือว่าดังบนหลังคาเราก็หาทิศทางของเสียงไม่ได้นะในทีแรก เพราะว่าหลังคาของ กระหน่ำพรานน้อยเนี่ยก็ใช้ไม้ไผ่นะป่าซีกแล้วประกบกันนะครับ ทีนี้ก็ สงสัยว่ามันเสียงอะไร อาจจะเป็นกิ่งไม้ผุหล่นลงมาหรือเปล่านะทีแรกก็คิดกันอย่างนั้น ก็นอน ทีนี้ครับ เสียงดังเป็นครั้งที่สองดังขึ้นอีกครับ ทีนี้ที่ใต้ถุนขนำครับ คือ อย่าลืมนะครับว่าขนำพรานน้อยเนี่ย สูงประมาณ3 เมตรกว่านะครับ ว่าจะมีใคร เอื้อมมือขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะคนเนี่ย เอื้อมไม่ถึงอยู่แล้วครับใช้มือเอื้อมไม่ถึงนอกจากจะใช้ไม้ ประตุงขึ้นไป แต่ไกลล่ะจะมาประตุง ใต้ถุนขนำขนาดนั้น ทีนี้ เราทั้งสามคนก็หันมองหน้ากัน เริ่มสงสัยแล้วว่า มันคืออะไร ในใจผมเนี่ยคิดว่า เป็นหมีหรือเปล่า แต่ถ้าหมี มันจะหาไม้มากระตุ้งกระหน่ำเราได้ ด้วยหรือ ทีนี้พรานหมีครับ ก็พยายามหา ช่องหาร่อง เพื่อที่จะส่องไฟลงไปดู ว่ามันคืออะไร ก็ ส่องลงไปก็ไม่เห็นอะไรครับ ก็คิดว่าผมไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรพยายามบอกผมก็พยายามบอกกับทุกคนว่าไม่มีอะไรนอนนอนดีกว่า พอนอนได้ไปสักพักครับ ก็เหมือนมีบางอย่าง มาเกาะ ที่เสากระหน่ำอีกครับ เหมือนกับใช้ไม้ แล้วมาตีบริเวณเสา จนพวกผมเนี่ยสะดุ้งขึ้นมาอีกครับ ทีนี้พรานหมีบอก กูว่ามันไม่ปกติแล้วว่ะ พรานหมีพูดนะครับ ผมก็ถามไม่ปกติยังไง ส่วนพรานน้อยเนาะก็บอกว่า เราน่าจะโดนแล้ว ผมก็โดนอะไร ทีนี้ก็เริ่มนั่งพูดคุยกันนะครับ นั่งพูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนที่เรานั่งพูดคุยนะมันก็ยังมีเสียงเคาะ เสาขนำ เสาโน้นบ้างเสานี้บ้างอยู่เป็นจังหวะครับ จนทีนี้ครับแน่นอนครับ ความกลัวเนี่ยมันก็ต้อง เพิ่มพูนขึ้นแน่นอนครับ พรานหมีบอก เรากลับบ้าน ออกจากป่ากันดีกว่า จะไปเอื้อมประตูเปิดผมว่าเฮ้ยไม่ได้อย่าลงไป ผมก็บอกอยู่ในนี้แหละปลอดภัยแล้วอย่าลงไปเด็ดขาด พรานหมีบอก กูกลัวกูจะกลับบ้าน บอกถ้ามึงกลัว มึงลงไปมันน่ากลัวกว่า อยู่บนนี้แหละ ผมก็บอกเตือนสติพรานหมีนะ ส่วนพรานน้อยโน่นก็แน่นอนครับ ถึงเราตกลงจะเดินทางตอนนั้นก็เดินไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพรานน้อยก็ยังปวดขาอยู่นะครับ จากนั้น ผมก็บอกพรานหมี มึงเคยได้ยินคำโบราณไหมวะ ที่ก็บอกว่า ทำใจดี สู้เสือ พรานหมีก็ย้อนกลับผมบอกเอ้า แล้วที่มาเกาะขนำแล้วมากระตุ้งใต้ตุนขนำเราเนี่ยมันเสือหรือวะ ผมบอกไม่ใช่ เสือมันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก แต่เนี่ยมันเป็นคำปังเปย ว่าทำใจดีสู้เสือพี่น้องครับ หากในจังหวะนั้นถามว่าผมเนี่ยกลัวไหม ผมก็กลัวครับ แต่ถ้าเราสามคนแสดงอาการกลัวกันทั้งหมด อะไรเกิดขึ้นครับ คือการเคาะเสากระหน่ำไม่ได้เคาะแบบ ใช้ไม้ตีหนักๆนะครับ แต่เหมือนกับ มีการเคาะเบาๆป๊อก ป๊อกกว่างโน้นบ้างกว่างนี้บ้างอยู่อย่างนั้นแหละครับ ซึ่งเราเนี่ย ก็ผมก็บอกว่านอนกันเถอะนอนกันเถอะคืออย่าไปคิดอะไรอย่าคิดอะไร ให้นอน ทุกคนก็ล้มนอน แต่มันนอนไม่หลับครับ ก็เพราะมันมีเสียงเหมือนกับมีการเคาะนั่นแหละ อยู่ไปเสาโน้นบ้างเสานี้บ้างอยู่อย่างนั้นแหละ ทีนี้ก็ลุกขึ้นอีกครับ เพราะว่ามันนอนไม่หลับแล้วนอนทีนี้ปลาน้อย ก็ลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นนั่ง ก็ เหมือนกับ ทำอะไรสักอย่างนะ บริกรรมคาถาอะไรก็ไม่รู้นะสักอย่างพุมพำพุมพำอยู่นะครับนะ จากนั้นก็ ประมาณพูดกันว่า ถ้ามีสิ่งใดที่ผิดพลาดไป แล้วเราไม่รู้ ก็ตอนนี้รับรู้แล้วแล้วก็ การที่จะล่าสัตว์ในค่ำคืนนี้ ก็จะไม่เกิดขึ้นแล้ว ต้องขอขมาลาโทษ ขอโทษขอโพยอะไรอย่างเนี้ยครับนะ ปลาน้อยก็พึมพำไป จากนั้น เสียงเคาะ เริ่มลดความถี่ลง จนกระทั่งค่อยๆจางหายไปครับ แต่เราก็ยังไม่กล้าที่จะหลับนะ ยังไม่กล้าจะหลับก็นั่งเอนกันไปนะ ปิงฝากันอยู่คนละมุมนะอยู่กันคนละมุม แต่ด้วยความที่ว่ามันดึกมากแล้วนะครับด้วยความก็เผลอหลับไปครับ จนกระทั่งรุ่งเช้า เช้ามา ผมก็เปิดประตูออกมา แล้วก็เอาบันไดนะที่แขวนอยู่ ที่ข้างฝา หย่อนลงไป ทีนี้เกี่ยงกันลงครับ เกี่ยงกันลง ลงก่อน ก็เกี่ยงกัน สุดท้ายผมก็ต้องลงมาก่อนครับ ผมก็ลงมานะย่องลงมา พอลงมาถึงพื้นดินผมก็พยายามหาร่องรอยนะครับว่ามันมีร่องรอยอะไรหรือเปล่าที่พอให้สังเกตเห็นได้นะ ก็ไม่มีร่องรอยอะไรครับ ทีนี้เราก็เดินออกจากป่าพอถึงบ้านปลาน้อยแน่นอนครับ กับอาการที่ปลาน้อยเป็นอยู่ ก็ถูกไต่ถาม จนกระทั่ง มีปลานผู้ใหญ่ เข้ามาบอกว่า แล้วพวกเองไม่รู้เลย ว่าเมื่อคืนที่พวกเองไปนั้น มันเป็นวันดับ ผมก็บอกฮะ วันดับก็คือวันพระนี่แหละครับ แต่เป็นวันพระข้างแรม ซึ่งบางที ในแต่ละเดือน วันดับอาจจะไม่ตรงกัน บางเดือนก็อาจจะดับที่แรม14ค่ำบางเดือนก็อาจจะดับที่แรม15ค่ำเพราะฉะนั้นคนแถวบ้านผมเขาก็จะถามว่าเดือนนี้ ดับวันอะไร สมมุตินะครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจ สมมุติว่าเนี่ยเดือนนี้ จะดับที่แรม14ค่ำ แรม14ค่ำ เดือน4พอวันรุ่งขึ้นก็จะขึ้น1ค่ำเดือน5ไอแรม14กับแรม15นั่นแหละครับ คือวันดับ ก็คือวันพระนั่นเองครับและสิ่งที่พวกเราเจอนั้นทางพรานใหญ่นะครับก็บอกว่า อาจจะเป็นการย้ำเตือน ไม่ได้ มุ่งหมายที่จะทำร้ายหรือว่าจะก่อให้เกิดเหตุเพศภัยอะไรเยอะ แต่เป็นการย้ำเตือน เพราะว่าด้วยเจตนาของพวกเราไม่รู้จริงๆครับ ด้วยความเป็นวัยรุ่นนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจในจุด ตรงเนี้ย มากนะครับนะ แต่เราอาจจะเรียนรู้จากพรานที่เป็นพรานรุ่นพี่หรือว่าพรานใหญ่ ในการที่จะเข้าไปทำการล่าสัตว์หรือว่าสิ่งต่างๆอันนั้นนะ ก็มีการสอนมีการพูดคุยกัน แต่เรื่องแบบเนี้ย นะเรื่องแรมกี่ค่ำขึ้นกี่ค่ำแต่ถ้าเป็นวันพระใหญ่ไกลๆก็รู้ถูกไหมครับก็จะเรียกว่าวันเพ็งนะก็เพ็ง15ค่ำนะอันนี้ ก็ต้องรู้นะเพราะว่ามันมีลักษณะของทางธรรมชาติที่ชัดเจนนะครับ แต่พอไปข้างแรมบางทีมันลืมนะ ถ้าหากว่าไม่ใส่ใจจริงๆจังๆเนี่ยก็บางทีลืมเพราะฉะนั้นเจตนาเท่านั้นครับ ถึงจะตีค่า ความตั้งใจ ต่อให้เราปากเราพูดว่าเรา ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่เจตนาของเรานะ ถึงใครไม่รับรู้ตัวเรารับรู้และบางอย่าง ก็รับรู้ได้เหมือนกัน และนี่ก็คือ อีกหนึ่ง playlist ในช่องของผม เรื่องเล่าคนชาวสวนฝากด้วยครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่ใน playlist และคลิปต่อไป สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับรับรอง